ไปเข้าไปพูดเหรอคะ
สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจในเรื่องเดียวกันแล้วก็ ลองฟังลองดู เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ขุยมะพร้าวหมักในบ่อ black soldier black soldier fly หรือหนอนแมลงวันลายเนี่ย พอเราหมักแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็น เป็นขุยมะพร้าวที่มีจุลินทรีย์ ที่มีจุลินทรีย์ก็มาจาก หนึ่งมันมีขี้ขี้หนอน ขี้หนอนเนี่ย ก็จะปนในขุยมะพร้าวแล้วก็ ใน ในขี้หนอนก็มีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ตัวดีเพราะว่ามัน หนอนจะกิน กินแล้วก็ย่อย เศษอาหาร แล้วก็เข้าไปอยู่ ในท้องลำไส้หนอนแล้วก็ถ่ายมาเป็นขี้หนอนมันก็มาปนปนกันก็ ทำให้ขุยมะพร้าวมีสีดำ แล้วก็มีความชื้น นี่ก็เป็นวัสดุปลูกหรือเป็นส่วนผสม ขุยมะพร้าวเนี่ย หลังจากนี้ไปมันจะเริ่มดำไปเรื่อยๆดำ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 ไปจนถึงดำที่สุดเพราะว่าจุลินทรีย์มันเข้าทำงานแล้ว เข้าอาศัยแล้ว แต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าว ที่ยังไม่มีจุลินทรีย์เนี่ย หรือมีน้อยมันจะสีออกสีน้ำตาลหรือสีส้มสีที่ไม่ใช่สีดำ แต่การที่เราไปปลูกไปใช้เป็นวัสดุปลูกไปรดน้ำไปอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะมีสีดำในที่สุดนั่นแหละ แต่ มันช้าดำช้าและจุลินทรีย์ที่ที่ที่ เติมเข้าไปในเวลานั้นอาจจะเป็นขี้วัวหรือจาก น้ำหรือจากอากาศหรือจากอะไรซึ่งซึ่งมันก็ไม่ใช่จุลินทรีย์ที่เกิดจากหนอนแมลงวันลายหรือไส้เดือนซึ่งจุลินทรีย์ที่เกิดจากหนอนแมลงวันลายหรือไส้เดือนเนี่ย ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่ามันดีและก็มันเป็นจุลินทรีย์ที่ ปลอดภัยต่อพืช นี้เวลาเราเอามาใช้เนี่ย มันก็จะได้ทั้งปุ๋ยที่ถูกย่อยสลาย จาก ขุยมะพร้าวเองจากเศษอาหารเองไปสู่ขี้หนอนแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นธาตุอาหารที่ที่เราเติมลงไปก็คือพวกแคลเซียมก็คือไอ เปลือกปูเปลือกปูที่เราเติมเข้าไปเพราะว่า มันจะช่วย ในเรื่องของการทำให้สารอาหารมันวิ่งดีขึ้นอะไรดีขึ้น ตรงนี้ก็เอาไปปลูก ไปไปเพาะไปเพาะ เพาะกล้าหรือเอาไปส่วนผสมไปเป็นวัสดุปลูกไปเป็นอะไรก็ใช้ได้ ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมันก็ออกมาไม่เยอะนะออกมาประมาณนี้แหละเพราะว่าเรามีอยู่ประมาณสิบบ่อ บ่อหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปประมาณสองร้อยลิตรสองร้อยลิตรสิบบ่อก็ สองพัน ลิตรก็ได้ประมาณ มันได้มาประมาณหนึ่งนี้เราได้มาแล้วเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเหลือว่าเราก็แบ่งๆแล้วก็จัดจำหน่ายก็ใช้เองบ้าง นี้ใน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 ส่วนของ ของ สิ่งที่คนผู้ปลูกหรือต้องการจากสิ่งนี้ก็คือ ความเป็นจุลินทรีย์บางคนถามมาว่า มีหนอนไหมผมว่ามีนะเลยนะ
แล้ว
ว่าคนถามว่ามีอะไรบ้างผมว่ามันมีหมดเลยนะในนี้เพราะว่ามันเป็น เป็นตามระบบนิเวศเลยมันมันมันไม่ได้ ไม่ได้ห้ามให้อะไรเข้าไปอยู่เลย
บางทีมันก็มีหนอนบ้าง
มันมีมันมี แต่ว่ามันไม่ใช่ไข่หนอนมันไม่ใช่ไข่หนอนเนี่ยอย่างเงี้ยก็อันนี้อะไรอ่ะ นี่ก็นี่ก็เป็น เนี่ย
หนอน
หนอนตัวเล็กๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรนั่นคือนิเวศนี่คือระบบนิเวศตามธรรมชาติที่มันเป็นไป แล้ว คนที่เขาปลูกออร์แกนิกปลูกอินทรีย์หรือปลูกปลูกเพื่อทำเป็นยาเนี่ย
มันมี
ต้องปลูกแบบนี้เพราะมันไม่มีมันไม่มียาฆ่าแมลงหรือไม่มีปุ๋ย
ทุกคนครับ แล้วมันก็มีไรบ้างครับนี่
เอามีไรใช่มีไรมีแน่นอนอะไรที่มันอยู่ในไอ ไอขุยมะพร้าวใช่ไอ
ขุยมะพร้าว
coconut coir นะมันมีไรแล้วก็มีตัวเล็กๆถามว่าพวกนั้นเป็นศัตรูพืชไหมก็เป็นนะ เป็นแต่ว่ามันถูกอะไรครับถูกควบคุมโดย
ดูสิ
นิเวศที่ดีจุลินทรีย์ถูกควบคุมโดยจุลินทรีย์ที่ดี ถ้า จุลินทรีย์ที่ดีอ่ามันควบคุมได้มันก็จบนั่นเสียงอะไรครับเนี่ย คริกเก็ตจิ้งหรีด
อืม
จิ้งหรีดมันอยู่ตรงนั้น อยู่ในกองขุยมะพร้าวนั่นแหละ
ว่าเพราะมันก็พวกเราไม่ใส่ยาฆ่าแมลงไงเขาก็เลยเบื่อ
อืม แล้วเราหมักแล้วมันหมักจาก หมักหมักแล้วเราก็ออกมาบางทีก็ออกมากองไว้อะไรไว้
มันอาจ แล้ว
นะครับก็ การกำจัดขยะอินทรีย์ที่เดินทางเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย หลักๆเลยที่โกบีฟาร์มเนี่ยก็จะแบ่งแบ่งตัวนี้แหละครับออกไป เราจะไม่ค่อยแบ่งตัวหนอนไข่หนอนหรือไม่ค่อยจะแบ่ง อ่าอะไรที่เกี่ยวกับนั่นเท่าไหร่แต่เกี่ยวแบ่งจากนี่แหละครับอินทรีย์วัตถุอ่าตัวสุดท้ายที่เขา เสร็จสิ้นกระบวนการของเขาเสร็จสิ้นในระบบของเขาแล้วก็เอาไปใช้กันแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขา เข้าใจในวิธีการได้มาของตัวนี้เขาก็จะเอาไปใช้ อ่า เขาต้องการจุลินทรีย์นะครับเหมือนกับ ขี้ไส้เดือนเหมือนอะไรพวกนั้นแหละครับเดี๋ยวนี้แกขี้ขี้ไส้เดือนเนี่ยบางที่ก็อาจจะเลี้ยงด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไปนะแต่ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกทีนึงว่าไส้เดือนของเราเลี้ยงยังไงนะครับคือเลี้ยงจากขยะเลยเลี้ยงจากเศษอาหารเลี้ยงจาก ใบไม้ใบหญ้าเลยแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงในกระมังคือกองมันกระดินเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกับขุยมะพร้าวใหม่